มันคือเรื่องคำแต่ว่ามันจะไม่ใช่คำ มันจะไม่ใช่คำที่เหมือนกับต้นฉบับหมายถึงว่า คือที่แคปตันเขาร้องแบบนี้เขาเซตมาแล้ว
อืม
ต้องแกะแบบแคปตันใช่ไหมมันคือ
อืม
เขาเซตมาแล้วว่าแบบนี้
อืม อืม
เครื่องก็แบบนี้เขาจะร้องแบบนี้เขารู้ตัวเองว่าจะทำยังไงเอาคนเล่นเลือกใครมาเล่น
อืม อืม
แม้กระทั่งเลือกใครมาเล่นหรืออะไรเงี้ย
มีการวางแผนเรียบร้อยแล้ว
มันเขารู้อยู่แล้วมันมีการวางแผน <coughs> รู้เรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้พอเวลาเราเล่นเนี่ย เราไม่ได้เล่นแบบเขา
อ่า
คำว่าเล่นแบบเขาหมายถึงว่าเราไม่ได้ไปเล่นโชว์ในแบบที่
เขาทำอ่ะใช่ไหม
คนรู้จัก รู้อยู่แล้วแพลตฟอร์ม pattern ของแคปตันเป็นยังไง
อ่า
acoustic sound จะเป็นแบบนี้หรืออะไรเงี้ย <coughs> ฉะนั้นเราไปเนี่ยเราหลากหลายกว่าเขา คือการที่เรา
อืม
เอาของเขามาแล้วก็มา repeat ซ้ำบนเวทีทุกครั้งเนี่ย
มัน อืม
มันจะไม่ค่อย work เนื้อเพราะสถานการณ์มันไม่ใช่
อืม อ่ะบางวันมันอาจจะได้เพราะว่ามันให้
ใช่ถูกต้องบางวันอาจจะได้มันเพราะมันให้ แต่โอเคมันอาจจะดีตรงที่ว่าอย่างน้อยๆมันก็เรียบร้อย
อ่า
ถ้าเรามองว่ามันเรียบร้อยแต่ว่ามันจะไม่มีทางว้าว
อ่า อ่า
ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคนละ ว่าคนว่า เราเนี่ยเป็นคนแบบไหนเป็นคนชอบรูปแบบ
อืม อืมอืม
เราก็เหมือนซะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบรูปแบบเราก็อีกแบบหนึ่ง
อืม
ฉะนั้นมันคือเราเวลาเรา perform มันต้องมั่นใจ
อืมอืมอืม
ทีนี้พอความมั่นใจปุ๊บเนี่ยเรามั่นใจแบบไหนถ้าอย่างพี่เนี่ยเป็นคนที่มั่นใจในแบบที่เพราะว่ามั่นใจเพราะว่ากูรู้ว่าถ้ากูร้องผิดอ่ะถ้ากูจำเนื้อไม่ได้แล้วกูจะมั่วยังไงให้มันไปต่อได้
ให้มันดูดีเออให้มันดูดี
แล้วเผื่ออาจจะดีกว่าต้นฉบับด้วยเพราะสถานการณ์นั้นมัน matching กับสถานการณ์พอดีนึกออกไหม
อืมอืม
มันเลยดีกว่าต้นฉบับ ดีกว่าร้องแบบต้นฉบับ
อืมอืม อืมอืมอืม
อะไรเงี้ย ทีนี้ สมมติว่าถ้าเราพูดถึงถ้าเราดูเนื้อร้องเนี่ย แล้วพูดถึงเนื้อร้องเนี่ย once สมมติว่าเราร้อง Once I lived the life of a millionaire millionaire เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสังเกตอะ once I เนี่ยถ้าเกิดว่าเราคือเหมือนที่พี่บอกเราอะก็คือ
อืม
เสียงมันมาจาก ตรงไหนบ้างใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมมันมาจากตรงนี้ มาจากตรงนี้มาจากตรงคอมาจากอก
อืมอืม
มาจาก body
อืม
body ก็คือประมาณช่วงหลังช่วงแบบแขนช่วงอะไรพวกเนี้ยมันก็จะคนละแบบอย่างเช่นถ้าเกิดว่า
อ่า
once เนี่ย มันจะต้องออกตรงไหน one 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 เห็นไหมมันคนละแบบเลยนะ
อ่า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 
สมมติถ้าเกิดสมมติถ้าพี่ออกจาก
คอ
ร้องจากคอเนี่ยพี่จะร้อง Once I lived the life of a millionaire spend all my money didn't have any care อยู่แค่นี้
อ่า
นี่คือสิ่งเดียวสิ่งที่เกียร์ลองเป็นอยู่
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะผม
เพราะเกียร์ออกจากที่เดียวตลอดเวลา
อ่า
พอออกจากที่เดียวตลอดเวลามันเหมือนกับมันเหมือนเรา
มันก็โทรเดียวมัน
มันเหมือนเราดีดที่เดียวตลอด
อ่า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 
ติ้งติ้งติ้งแล้วมือซ้ายก็วิ่งไป มันเลยกลายเป็นว่า ไอ้ตรงไหนที่มันเหมาะกับมันเนี่ยก็โอเคไป
โอเค
แต่ตรงไหนที่มันไม่เหมาะมันก็
ก็แม่งเลย
ดาวมันก็แหม่งถูก
ถ้าอย่างเงี้ยผมถามหน่อยแต่พี่ก็ร้องมีบางช่วงที่ร้องในคอด้วยเหมือนกันถูกป่ะ
มีมันต้อง
มีอยู่แล้วถูกป่ะเพราะมันก็เหมือนเล่นกีตาร์ให้เราเล่นแบบ
มันต้องมี ใช่ใช่ถูกเรื่องถูกต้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 อง
ข้างหน้าข้างหลัง อ่า อ๋อ
แต่มันจะสำคัญกว่ากีตาร์ด้วยเพราะว่ามันเป็น
มันชัดกว่าป่ะมัน
ลายโซโล่อะอย่างนี้ดีกว่า มันเป็นลายโซโล่และลาย lead
คืออ่าเอออ่าอ่า
มันคือหนึ่งในการ ลีลาว่าเราจะเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยการคลานไปหรือจะตีลังกาหรืออะไรเงี้ย
อ่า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 
ฉะนั้นลีลามันสำคัญ
อ๋อ
สมมติว่าถ้าเกิดเรามองเนี่ย one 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 side เนี่ยนะพอซ้ายปุ๊บพี่ก็ต้องอย่างนี้นิดนึงเพราะพี่ต้องการให้มันออกจากตัวนิดนึง
อ่า
ถ้าเกิดว่าพี่ไม่แบบถ้าพี่ลอง one side ถ้าพี่ไม่ขยับเลยนะ one side little life เนี่ยมันดูเท่าเห็นไหมล่ะ
อ่า
one side little life of a millionaire
อืม
เนี่ย
อืมอืมอืม
มันถามว่ามันก็ดูแปลกๆมันคือมันไม่ฮิตอ่ะมันไม่ฮิตคำมันก็ไปเรื่อยๆมันก็เลี้ยวไปตามแบบเบอร์เบอร์เบอร์เหมือนที่พี่เกียร์ลองเป็นอยู่แต่ถ้าเกิดพี่เปลี่ยนมา
อ่า อ่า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 
one side little life of a millionaire
อืม
เห็นไหมพอเนี้ยปุ๊บนี่พี่ก็เอียงมากขึ้นให้มันรีด จากที่แบบที่มันคอใช่ไหมแล้วก็รีดให้มันมาอยู่ที่ body อินเน่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เก่งถ้าเราไม่เก่งนี่พี่เก่งเพราะว่ามันเทออกจาก
อืม อ่า
body ใช่ไหม
อ่า
ถ้าเกิด millionaire เนี่ยแนมันเบี้ยวแนมันไม่เบี้ยวพอมันอ่อนอะ
อ่า อ่าอ่า
millionaire millionaire ไม่ได้มันต้อง millionaire
อืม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 
เห็นไหมถ้ามันเราไม่ขยับเลยหรือว่าเราไม่รู้ว่ามันวิ่งไปทางไหนแล้วเราแบบ
มัน อ่าอ่า นี่ไงอัน
ผลักมันออกไปตรงนั้นน่ะ มันก็จะฟังมันแบบ ฟังมันเหมือนคำแบบ
มันจะอยู่แค่ตรงนี้ผมรู้สึกมันจะอยู่แค่
ใช่มันอยู่แค่นี้
เออมันจะอยู่แค่แบบ
ไอ้ตรงนี้ไปไม่ถึงไอ้ตรงนี้โอเคได้ก็โอเคไปเหมือน random มาว่ากูอยู่กูอย่างเงี้ยคำไหนโอเคกูก็โอเคคำไหนไม่โอเคก็แล้วแต่ดวงอันนี้บอกว่า
นะถ้า เออ เออ เออเออ อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อะไรเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยฉะนั้นคือการผลักคือมันคมไอ้คำว่าคมมันคือตรงนี้
อ่าอ่า
คือถ้าเราออก line melody line นี้หรือคำเนี้ยมันต้องย้าย position น่ะย้าย position ร้องอ่ะ
อืมอืม เหมือนเปลี่ยนช่องร้องเนี่ย
ใช่
เปลี่ยนช่องร้อง
ใช่ฉะนั้นมันต้องถ้าจะร้องได้มันต้องตื่นมีความตื่นตัว
อืมอืม
สูงในการตื่นตัวสูงคำว่าตื่นตัวสูงมันก็ว่าต้องแบบพร้อมที่แบบ
ตื่น อ่าพอขยับอะใช่ไหม
อะไรเงี้ย พร้อมขยับพร้อมอะไรอย่างเงี้ย คือมันต้องถ้าเกิดว่าร้องแบบขี้เกียจอย่างเงี้ยไม่ได้
อ่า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 
ฉะนั้นการร้องเพลงเนี่ย คือหลายๆคนน่ะมันอาจจะมองว่าร้องคาราโอเกะผ่อนคลายแต่นักร้อง
อ่าอ่าแต่ถ้ามันจริงๆอ่ะ
ไม่ผ่อนคลายอ่ะเพราะมันต้องแบบสถานการณ์แล้วก็คำไหนเปลี่ยนก็ต้องเบี้ยวไปตามรีบไปตามอะไรเงี้ย
อืม อืม
Spend all my money ให้เราให้ออก money ให้มันแบบให้มันคมอะ my money ถ้าเกิด my money my money <laughs> ไม่ได้
ใช่ใช่ไอติงอ่ะเพราะถ้าเกิดเปิดแคปตันดูอะเพราะผมมาดูเพราะผมมาชอบดูแบบลักษณะท่าทางเขาแบบเว้ยเลยเลยไม่เหลือ้
เย มันต้องใช่
เออ อย่างเงี้ย
แต่แคปตันก็จะขยับไม่เยอะมากเพราะว่าผมก็เป็นทรง
อ่าใช่แต่ใช่เขาขยับไม่เยอะ อ่ามันเป็นแบบของเขาอะนะใช่ไหม
แต่ว่าที่หมายถึงว่าที่กำลังจะบอกก็คือ เราก็
อืม
จริงๆอ่ะเราไม่ต้องสนใจเลยด้วยซ้ำว่าต้นฉบับเนี่ยมันร้องแบบไหนเป๊ะๆนะ
อ่า มันจะแบบไหนอ่ะ อ่าอ่า อืม
มันเพราะว่า melody line มันอยู่ในร่องในรอยของ melody line อยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมเราจะร้องว่า Once I live the life of a millionaire มันก็คือมันก็อยู่ในร่องนี้กัน Spend all my money didn't have any care
อืม
Took all my friends out for my good time มันก็คือมันก็อยู่ในร่อง
อืม อ่ามันอยู่ในร่องเมโลดี้เลย
อยู่ในร่องลายอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
ฉะนั้นเราจะไปทางไหนก็มาให้มันขึ้นอยู่กับ body ที่เราขยับ แล้วมันจะคม
เองเลย
คืองี้ถ้าสมมุติว่าเราเอาลายเมโลดี้เดิม One side is the life of the mirror คือคลิกอย่างนี้คลิก wave hit ที่ตอนนี้
อ่าอ่าอ่า
เราต้องจำ
อ่า
นี่คือข้อเสีย พอเราจำปุ๊บ นึกออกปะ common sense ของมนุษย์เราจะหายทันที
หายไป อืม
เนี่ยแหละ มันเลยต้อง improvise คือหมายถึงว่าอาจจะไม่ต้อง improvise ก็ได้เว้ย แต่ว่า improvise มักจะดีกว่าเสมอ
เพราะมันผมว่ามันแต่ผมว่าเป็นคนชอบแบบ improvise เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ต้องคิดเดีย
ก็ดูนักร้องเก่งๆอ่ะมันด้นหมดแหละเวลามันดู
<chuckles>
perform เห็นนะมันเหมือนมันดูเพราะกว่าต้นฉบับอ่ะทำไมดูเพราะกว่า
อ่า
ก็เพราะว่ามันโหมันแบบมันสร้างลายใหม่ขึ้นมา มันมีเซอร์ไพรส์ในการนั้นในนั้นอะไรเงี้ย
อืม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 
นะมันคือตรงนั้นน่ะ
แต่ผมด้นแล้วไม่ดี <laughs> ไปไปเนี่ยเออ
ก็เพราะตรงนี้ไงก็เพราะตรงนี้ไงก็คือมันต้องผลักไปผลักมา
เออ อ่าอ่ามันต้องผลัก
โอเคเราอาจจะไม่ต้องด้นขนาดแบบอุ้ย
เออเออแบบ
คือ การด้นอ่ะเราไม่ได้หมายความว่าเราจะพยายามหนีให้ได้นี่ก็ไม่ใช่นะเว้ย
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ถ้าเกิดว่าจะด้นแล้วมึงพยายามหนีอะไรเดิมจนมึงแบบ
มันแปลกไปเลยก็ไม่ใช่หรอวะ
คือจนมึงต้องไปเครียดอีกอ่ะโดยการที่
อ่า
common sense มนุษย์มึงหายไปเพราะว่ามึงพยายามจะหนีมันอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
มันก็ไม่ได้อีก
ก็มันก็แค่ร้องให้เป็นธรรมชาติอะเออ
ถ้าร้องแบบเดิมแล้วมันโอเคก็โอเคก็ร้องแบบเดิมไป
อ่า
แต่แค่ว่า นั่นแหละมันต้องแบบไปอ่ะ
เนาะ